สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้าเครื่องพ่นกลิ่นอโรม่านะครับ มาให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้นานแล้วนะ คือแม่งแม่งนานแล้วล่ะ เออนานมากเลย <laughs> จะมันพังไปแล้วด้วยแหละ ผมซ่อมนะ ผมซ่อมเอา เออ ก็เป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ในช้อปปิ้งออนไลน์มีนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วซื้อมาเท่าไหร่ใช้นานแล้วนะ นี่ ก็จะเติมน้ำได้ถึงนี่เลยเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยหลายลิตรนะครับ น้ำอ่ะ อ่ะยี่ห้อนี้ เขาไม่ได้จ่ายให้ผมนะ <laughs> พอดีผมใช้แล้วผมก็อยากแบ่งปันนะ เออราคามันก็ไม่ได้แพงมากหรอกมั้งถ้าจำไม่ผิดใช้ดีนะครับ ก็เป็นแบบเสียบปลั๊กนะ เออเป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ ไฟบ้านครับสองร้อยยี่สิบนะครับ น่าจะรองรับ สองร้อยสี่สิบ ด้วยมั้ง สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ นะ น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็รองรับนะครับ อืม ก็เสียบปลั๊กปุ๊บ มันจะมีปุ่ม power นะ ปุ่มเร่งควันนะครับ แล้วก็มีแสง ยู วี นะ แล้วก็ตั้งเวลาได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเติมนะครับ นี่ ยกอย่างนี้นะครับ ออกไปเติมนะครับ หมุนหมุนจุกนี้ออก แล้วก็ไปเติมน้ำนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เติมอโรมาตรงนี้นะครับ อันนี้ผมซ่อมนะ มันมันร้อนแล้วมันมันแตกหมดนะครับ ก็ใช้นานแล้วครับ ก็คุ้มอยู่นะ แป๊บหนึ่งอ่านะครับ พอน้ำมันลดนะครับ มันก็จะปั๊มออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลิ่นอโรมาไว้ นี่ผมใส่ไว้อยู่แล้วนะประมาณนี้ ก็วางลงไปให้มันตรงกับจุดเดิมนะนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเสียบปลั๊กปึ๊บนะก็จะได้ยินเสียงนะครับ เครื่องทำงาน แล้วก็กดเปิดนะอันนี้คือสามสิบสองนะครับ ระดับควันนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเร่งอีกปึ๊บนี่เป็นสี่สิบห้าเป็นห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบเก้าสิบนะครับ ได้สูงสุดที่เก้าสิบนะครับ แล้วก็จะวนวนมาอีกนะนี่จะมีควันออกมานะครับ เดี๋ยวผมเร่งไปเก้าสิบอ่าเก้าสิบนะครับนี่ควันเพียบเลยนะนะควันก็ประมาณนี้ แล้วก็เราก็เปิด แล้วก็เปิด ยู วี ด้วยนะ ปึ๊บ นี่ ก็คือมันจะบอกว่าควันเต็ม steam นะครับ มี ยู วี นะ แล้วผมก็ตั้งเวลา นี่ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง อย่างนี้ ดูว่าตั้งได้ถึงเท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้ละ ปกติผมตั้งสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สิบสองชั่วโมง นะ แต่ปกติผมจะตั้งประมาณสิบชั่วโมง จริงๆก็ไม่ถึงหรอกครับ ผม ผมพักผ่อนไม่ถึงสิบชั่วโมงหรอก เออ แต่ผมก็ตั้งไว้แหละ เดี๋ยวตื่นมาค่อยปิดเอา นะ นี่ เขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ควันเยอะเลย นี่ เห็นไหม นะ เห็นปะ ควันเยอะมาก นะ คือเพื่อนๆอย่าเอาพวกน้ำหอมมาใส่นะครับ มันทำให้เราเป็นทางโรคทางเดินหายใจได้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อพวกกลิ่นอโรมาตามที่เขาขายนะครับ มันมีแบบของที่มียี่ห้อหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบของปลอมของเลียนแบบของอะไร ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีกลิ่นนะครับ มันอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นในมูจิก็มีนะ มูจิมีหลายกลิ่นมากนะครับ แต่ว่าของผมมันหมดแล้ว ผมไม่ได้เก็บขวดไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมซื้อมารอบใหม่แล้ว จะรีวิวพร้อมเครื่องมูจิให้ดูนะครับ อันนี้ก็ดูนี้ไปก่อน ควันเยอะนะ ดูดิ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปซื้อดูครับ เครื่องนี้ไม่แพงนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มีไฟในตัว มัน มันไม่มีโคมไฟในตัวเหมือนบางรุ่นนะครับ เหมือนบางตัวนะครับ อย่างมูจิจะมีไฟในตัวด้วย เป็นโคมไฟนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปเพิ่มชั่วโมงใจเลย อืม ประมาณนี้แหละ ลองดูครับ ใครเคยใช้แล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ใช้ดีครับ ใช้ดี นาน ผมใช้นานเลยกว่าจะพัง ไม่ได้แบบกระจอก งอกแงกงอกแงกนะ ของดีอยู่ เนี่ย ควันเยอะด้วย ผมชอบอยู่นะ นะครับ ไปละ